ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูการผ่ากออีกครั้งหนึ่งนะครับ ของแปลงของเซเบียนะฮะ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลง คลิปนี้ น่าจะประมาณคลิปนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ ชุดนี้200ไร่นะครับ ก็ยังผ่ากอเหมือนเดิมครับ <coughs> เครื่องผ่ากอเราก็เคย แนะนำไปแล้วนะครับ การผ่ากอเนี่ยก็คือการทำสาวอ้อยนะครับ ก็ผ่าไปที่กลางร่องเลยฮะ ถังอ้อยก็มีน้ำมีปุ๋ยสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับเบียร์ นี่ครับในถังก็จะเป็นน้ำนะครับ ในตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วผ่าลงมาเนี่ย มันจะมีน้ำเนาะเราเห็นไหมผ่าไปเสร็จปุ๊บเราโกยดูเนี่ย ลงน้ำมีน้ำมีผสมปุ๋ยยูเรียลงไปข้างในนะฮะ ดูนะครับ ผลงานก็ ดูที่ผ่านมาแล้วผ่านะครับ ได้กี่ไร่แล้วครับ ผ่าทุกแปลงเลยไหม
มัน ถ้าฝนมันตกมันก็ได้ไวถ้าฝนไม่ตกมันก็ต้องใช้แบบนี้
เดี๋ยวนัดเสียเบียร์ไว้ยังไม่ได้ไปเจอกันเลยเนี่ยแวบเห็นก็เลยเลี้ยวเข้ามาก่อน
เดี๋ยวดูว่า มันจะเปียกอยู่มันเปียกไม่เยอะ ข้างล่าง
นี่แหละครับประมาณนี้แหละ
เออ เนี่ยข้างล่างมันจะเปียกหัวเข้าลึกไง เข้าตรงนี้เลย
เนี่ยโอเคผม เมื่อกี้เขี่ยดูตรงโน้นลุง ก็ยังชื้นอยู่นะไอ้ตรงแถวรถที่ผ่าน
เออ ต้องเขี่ยลึกๆเพราะไอ้ตัวนี้มันตัวกบ
ครับ โอเคครับ โอเคครับวันหนึ่งทำได้กี่ไร่นะครับ
วันหนึ่ง10 กว่าไร่
พอดีสบายสบาย
มัน ปุ๋ย13 โลต่อไร่
13 โลต่อไร่โอ้คำนวณไม่กี่บาทหมดน้ำมันกี่ลิตร
หมดสามลูก วันหนึ่งหมดสามลูก น้ำมัน เติมน้ำมันเต็มถังวันนี้วันที่3ยังไม่ได้เติม
<laughs> โอเคครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ยังเหลืออยู่ที่ไหนเหลือน้ำมัน
นี่ครับก็ การผ่ากอนะครับ
ไม่ใช่เปลืองหรอก เท่าเดียว
ครับลุงก็บอกว่าก็ไม่ได้ใช้รถแรงไม่ได้ใช้อะไรนะครับ คือ <coughs> ในเรื่องของวิชาการจะลึกเกินไปนะครับคือการผ่ากอเนี่ย เอาเข้าใจง่ายๆก็คือเราสับลงไปตรงกลางร่องเนาะ แล้วก็ปล่อยน้ำซึ่งผสมปุ๋ยลงไปแล้วก็กบนะครับ ไม่ให้ความชื้นออกนะครับ นั่นคือในการเพิ่มพลังอ้อยนะครับเนาะ ก็ ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเราต้องเตรียมการไว้ทุกอย่างเนี่ยที่ทำเนี่ยคือเตรียมการไว้เพื่อที่จะสู้ภัยแล้งเจอแน่ครับผม อากาศที่ร้อนขึ้นด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ฝากไว้ว่า ไม่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการตอแบบไหนนะครับ ขอให้บำรุงตอเถอะ ซึ่งผ่ากอนี่ก็เป็น อีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่ทาง เสี่ยเบียร์ใช้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่า ทางของบริษัทนครสวรรค์สตีลเนี่ยเขาก็ พยายามมุ่งเน้นเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันมีโอกาสที่มันมีแนวทางปฏิบัติ เราอาจจะไม่ต้องพูดเรื่องวิชาการมาก มันเป็นไปได้นะครับ ก็เนี่ยครับอ้อยตอที่เขาผ่าไปแล้วนะ เมื่อกี้อย่างที่ทางลุงเขาบอกว่า 17 กิโลต่อไร่ น้ำมันเติมเต็มถัง 3 วันแล้วยังไม่จบเลย ยังไม่หมดเลยนะครับ ก็ประหยัดดีนะครับ ผมว่านะ โอเคครับ สวัสดีครับ